อันนี้ง่ายมากแม่ขอบอก
ไม่เคยเป็นคนหาไม่รู้นะ รู้สึกตื่นเต้นมาก
มันคันปากมากเลยอยากจะพูดแต่มันก็พูดไม่ได้
เฮ้อ
อ่า ถ้าถามว่าอินเตอร์คอนพัทยามีหาด มีชายหาดไหม มีติดทะเลไหม คือติดทะเลแต่ชายหาดเนี่ย มาพูดยากเพราะว่าตรงเนี้ยเนื่องจากว่าหาดหน้าโรงแรมอ่ะมันจะเป็นโขดหิน มันเล่นไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำทรายขึ้นมาเองเลย
ใช่ผมใส่เอง
ถมทรายเองสะอาดสะอ้านก็คือ
แต่ว่าก็มาเล่นได้
ก็มาเล่นได้เพราะว่าเขาก็มีเก้าอี้ชายหาดให้นอนอาบแดดนะคะ แล้วก็มีเด็กๆเอาที่ขุดทรายมาเล่นกัน
มีคนเอาที่ขุดทรายมาขุดทราย
ใช่ แล้วถ้าจะลงทะเลมันก็มีทางลงนะ เดี๋ยวไปสำรวจก่อนค่ะ
แต่ว่ามันน่าจะเป็นโขดหินมันจะลงไม่ได้นะ
อันนี้ไงเขามีทำเป็นบันไดลงไปให้นะคะ ซึ่งข้างล่างก็มีหาด หน้าหาดเล็กๆอยู่ตรงนี้แม่ว่าถ้าน้ำลงน่าจะเล่นได้
อืม
แต่หินมันเยอะก็อาจจะต้องระวัง
นอนอาบแดดได้เขามีบริการน้ำที่โรงแรมเนี้ยเหมือนน้ำจะฟรีตลอดนะเขาจะมีเสิร์ฟน้ำฟรีตลอดใช่ไหม
อืมนอน เขาจะเอาน้ำมาให้กินใช่แล้วก็สมมติเรามานั่งปุ๊บเขาก็จะเอาผ้าเช็ดตัวมาให้เอาน้ำมาวางอะไรอย่างงี้
มีทำความสะอาดด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ เวลาช่วงนี้เป็นโควิดใช่ไหมเวลาก่อนที่สมมุติมีแขกคนนึงลุกไปเขาจะเอาสเปรย์มาฆ่าเชื้อทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยให้อีกคนมานั่งต่อได้อะไรแบบนี้อืมนี่นะคะเมื่อวานเนี่ยเสียดายมากเลยที่เล่นเกมนะแล้วเสียให้น้องพิมพ์ไปสองพันที่หาแบงค์ใช่ไหม
อ๋อ
ซ่อนเงิน
ตอนนี้แม่ก็เลยจะมีเกมวันนี้ไงมันมีเวลาเราเล่นเกมกันอีกเกมหนึ่ง
อะไรคะ
เดี๋ยวน้องพิมพ์เอาสองพันนั้นน่ะไปซ่อน
ให้แม่หา
แล้วเดี๋ยวแม่หาถ้าแม่หาเจอแม่จะได้คืนมา
แต่ถ้าแม่หาไม่เจอแม่ก็ต้องจ่ายหนูมาอีกสองพันนะคะ
เฮ้ยไม่เอา
เอานี่
จริงเหรอ
ได้
สมมติว่าสมมติอ่ะอ่ะสมมติว่าเอางี้ถ้าเกิดว่าสองพันเนี่ยแล้วแค่มึงหาเจอแค่หนึ่งพันทำไงคะ
เกี่ยวเอาเงินสองพันไปซ่อน แคมูลหาเจอหนึ่งพันแคมูลก็ริบไปถ้าแคมูลหาเจอสองพันแคมูลก็ริบไปหมดเลยสองพัน
เออ
แต่เผื่อแคมูล
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหาเจอหนึ่งพัน
หาไม่เจอใบสักใบถึง
หาไม่เจอสักใบถึงจะ
ต้องจ่ายเพิ่ม
ให้เพิ่มอีกสองพันหรือได้สี่พัน
อ๋อ อย่าคืออย่างน้อยแม่ต้องหาให้ได้ใบหนึ่งอ่ะแม่ถึงจะไม่เจ็บตัวถูกไหม
ค่ะ
เอายากๆเลย
โอ้ถ้าเกิดว่าซ่อนแบบป๊าคิดเมื่อวานนะ
ไหวไหมเจียวไหวไหม
แต่ว่าที่มันก็คิดไปหมด
มันจะซ่อนที่เดิมไหมคือที่ที่ที่เมื่อวานซ่อนอ่ะมันหมดแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวลองดูไปไปไป
หมดแล้ว มาลงมาเลย
แคมูลไปเก็บตัวก่อนเลยเอาไป
ให้เก็บที่ไหนอ่ะ
ตามใจข้างนอกไหม
ข้างนอกเลยค่ะ
ไปอาบแดดจ้ะ
จะร้อนไหมอ่ะเปิดพัดลมด้วยนะ
ได้ค่ะ
ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่
อ๋ออุ้ยลึกลับซับซ้อน
หยอดไปข้างหลังเลยเออนั่นแหละ
อันนี้ง่ายมากแม่ขอบอก
ไม่เคยเป็นคนหาไม่รู้นะรู้สึกตื่นเต้นมากไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเราใช่ไหมหรือยังไง
ไม่อยู่ค่ะ
กติกาเดิม
นาทีละหนึ่งสองสามเริ่ม
เอาเริ่มเลยเหรอ อยู่ในหมอนไหมอ่ะ
ไม่มีในหมอนค่ะใบให้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่เชื่อหรอก
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวสิยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยตอนนี้ผ่านไปแล้วอะไรล่ะ
เดี๋ยวกติกานะถ้าแคมูลหาเจอหนึ่งพันแคมูลยึดไปหนึ่งพันหาเจอสองพันยึดไปสองพันถ้าหาไม่เจอสักใบเลยแคมูลต้องจ่ายจิ๋วสองพัน
จ่ายไม่สองพัน
double
ไม่มีใบให้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงมุน
อะไรตรงไหนค้นตรงไหนก็บอกไม่มีหมดเลยอ่ะ
อ่าอยากค้นอยากค้นค่ะ
เฮ้ยเออโอ้โหใครไปซ่อนที่เดิมแล้วเจ๊บอกแล้ว
ก็ไม่แน่ไงบางทีอาจจะอยู่ใน
ฮะ อะไรเอามีดไปแคะด้วย
อะไรมันจะมีได้ยังไงคะแคมูล
จะผ่าโต๊ะเลยเหรอไง ไม่เห็นมองสูงๆเลยแคมูล
อย่าไปบอกเขาสิคะ
หรือขยะมาอีกโอ้โห
โอ้โห ถังขยะ
ตายคนถังขยะอ้าว
ลงทุนใช่ไหมคะเคมูลเคมูลเขาเป็นคนดีเกินมันเลยจะหาไม่เจอเพราะว่าเสียเวลาเวลาเคมูลหรืออะไรเคมูลต้องเก็บกลับที่เดิมก่อนมันเลยหาได้ เห็นด้วยไหมคะ
เป็นคนดีอ่ะ
เป็นคนดีเกินไป
เฮ้อ
เกือบซ่อนในนี้แล้วมั้ง
เด็กจิ๋วเอ้ย
ไม่มีเฮ้ยป้าจะแกล้งทำไมจะเต็มเลย
เออ
มันไม่น่าจะไว้ง่ายอย่างนี้
ต้องสูงสูงแค่มูล
เอามาใบ้ให้ไหม มันเป็นจุดที่แคมูลแบบยังไม่เคยไปแตะมันเลยอ่ะเออยังไม่เคยไปจับมันเลยอ่ะ
เออ เฮ้ย แคมูลหนูใบให้อ่ะมุมมองสูงสูงอ่ะ
โกหกเสียเวลาเรายังไม่เคยไปโดนพม่านเหรอ
เหลือเวลาอีกเพียง หนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ
ใจเย็นเกินแคมูล
แคมูลยังไม่เคยไปแตะอะไรคะยังไม่เคยไปแตะอะไรคะ
หนึ่งนาทีกับเงินสองพันที่แคมูลต้องเสียไปฟรีๆฮะ เร็วค่ะแคมูล
มันคันปากมากเลยอยากจะพูดแต่มันก็พูดไม่ได้ เด็กจิ๋วอยากให้แคมูลได้นะแต่ว่า สามสิบวินาทีเท่านั้นค่ะ
ต้องสติกเกอร์ไปติดที่ไหนแน่เลยอ่ะเพราะว่า สติกเกอร์ที่ที่เสื้อพิมมันหายไปอ่ะ เนี่ยหนูต้องเอาไปติดที่ไหนแน่เลยอ่ะ
ยี่สิบวินาทีค่ะ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ
ล็อก
ใบให้ว่าเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
เกือบตรงไหนอะตรงไหนอะ
เกือบมากแล้วว่ะ เกือบแล้วจริงเมื่อกี้เร็วเกือบแล้วเกือบแล้วแคมูลเดียวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา
หยุด แคมูลต้องเสียสองพันให้เด็ก ลิ้นชักล่างสุดเฉลย
จริงเหรอ
โถ่เอ้ยแคมูลอ่ะ
แล้วอ่ะ
ไม่ถี่ถ้วนเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ล้มไป เย้
เด็กจิ๋วคิดเด็กจิ๋วคิด
บอกแล้วสะเพร่าแม่แคมูลเกือบไปแล้ว
แค่มูลเปิดแค่สองลิ้นชักบนนะเมื่อกี้แล้วแค่มูล
อีกจุดหนึ่งอ่ะเฉียดฉิวมาก
เฉียดชิวมากผ้าม่าน
ทำมาก
จริงเหรอ
แคมูลเนี่ยทุกผืนเลยยกเว้นผืนนั้นน่ะ แคมูลสะเพร่ามาก
อ๋ออยู่ที่พื้นเอาตกลงไปที่พื้นติดจริงๆด้วยบอกแล้วว่าต้องติดอะไรสักอย่างเพราะสติกเกอร์นี้มันหายไปจากตัวเธอสองคน
อ้าวล่นเหรอ
ใช่หล่นที่พื้น
หล่นเหรอคะอ้าว
โหยแคมูลสะบัดสะบัดก็น่าอยากจะเจอนะแคมูลสะบัดของผืนนู้นอ่ะอ่ะเงินมาเลยแคมูลเงินมา
และอันนี้คือเธอมีการถกและดึงกลับใหม่ป่ะ
ไม่มีเลย
ทำไมมันดูว่าเหมือนแบบว่ามันผิดปกติอ่ะ
จิ๋วนอนดิ้นมา
หนูไม่ได้อะไรเลยแคมูลเนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ย รอบหน้าเราเอาคืนมาให้ได้สิ
อันนี้เด็กอยู่เก็บใส่กระเป๋าไม่ให้แคมูลเลย
อ่ะลากันไปก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย ว่าแล้วว่าเด็กจิ๋วต้องได้เงินเพิ่ม